ยอมรับว่าเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมาก แต่ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ชอบกินส้มตำไม่แพ้กัน นั่นก็คือพี่สาวจ้ะวันนี้เป็นวันที่ต้องเดินทางกลับเยอรมัน
จ้ะ
แต่ว่าวันนี้ก็เหมาะเจาะมากๆที่พี่สาวเลิกงานเร็ว ปกติก็จะกลับถึงบ้านหกโมงเย็นกว่าๆเลยแหละ รอบนี้พี่สาวไม่ได้ไปส่งที่สนามบิน เพราะว่าเราจะกลับแท็กซี่กันจ้ะ เวลากินส้มตำกับพี่สาวมันคือช่วงเวลาเมาส์มอยชีวิตของกันและกันปรึกษาปัญหาชีวิต เราคุยกันได้ทุกเรื่องเน้นคุยไม่เน้นกิน ส้มตำถาดหนึ่งใช้เวลากินประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเลยค่ะกะว่าจะเรียกใช้บริการแท็กซี่ของ Grab แต่เรียกไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีคนตอบรับเลยจ้ากลัวจะไม่ทันเช็คอิน พี่สาวก็เลยต้องขับรถพามาตลาดเรียกแท็กซี่เอา คิดไว้ว่าจะเดินทางกลับแบบสวยๆไม่ทุลักทุเล แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเราจะกอดกันล่ำลาแบบซึ้งๆมันก็ไม่ได้
เรา
มาจอดที่ตลาดรถก็ติดคันหลังก็จี้ซะเหลือเกิน ลุงแท็กซี่ก็น่าจะมาช่วยยกกระเป๋าบ้าง มันหนักมากนะ เบิ่งกระเป๋าสิ ขาสี่ปางงาง ตอนอยู่ในแท็กซี่ลุงก็อายไอคิดว่าลุงบ่แม่นจะเป็นโควิดหรอบ่เหลียวเบิ่งหน้ากันกับพี่ทอมจนต้องเอาแมสมาใส่ แต่ถึงแม้ว่าลุงจะไม่ช่วยยกกระเป๋า แล้วก็ไม่ได้คิดค่ากระเป๋าเดินทางเพิ่ม เราก็ให้ทิปลุงไปร้อยกว่าบาทเลยนะ เดินทางถึงสนามบินโดยสวัสดิภาพไปหาอะไรกินกันต่อจ้ะ แต่เอ๊ะ รู้สึกว่าเพิ่งกินส้มตำไปเองนะ หิวอีกแล้ว